สวัสดีครับโก้คนไฟบินครับ
คนไฟลุกนอนดงขาหลอย
และขาโดงครับ ไม่ต้องพูดอะไรครับไม่ต้องพูด
โอ้ คนไฟโก้โก้ไฟบิน
นอน
โอ้
คนไฟลุก
โก้
ไปปิดคลิปปิดคลิปเฮ้ย
แต่ว่าเวลากดอีกทีมันก็จะดับไปเลย
โก้กดปิดมันก็ดับเลย
เป็นไงเป็นไงครับ
คิว
โอ้ my god โอ้ย จำได้ว่าพี่เมย์เราส่วนนี้พี่เมย์เห็นสีผมในเวลาเป็นตะคริว
โอ้โอ้โอ้ตะคิวแดงโอ้
แต่คิวแดกเหรอหรือยังไง
แม่เรียนตะคริวเลย
ตะคิวแดงโอ้โอ้ โอ้
คุณจะนั่งตัวไหนครับคุณไอโด
21ครับ
ทำไมคุณเรื่องมากเลยวันนี้
ผมชอบโต๊ะ21ครับ
โอ้ชอบตัว
คุณมาเลย2คนผม1คน
เย่
โตเบลเลอร์เลยเนี่ย3 คนเนี่ย
เออตึงเกิน
Love you ทุกคน
เย่
สปาเกตตี้ผัดขี้เมา
นี่
เราจะเอาอะไรอีกดูเลยลำโพงไหม
ไม่ทรง เป็นแบบนี้นะไม่น่าจะเหมาะเราอะน่าจะเลี่ยนเกินไปหรือเปล่าอะไรเราก็เลยแบบ
งานพี่
เอาอะไรเพิ่มไหม
ไทยๆหน่อย
เดี๋ยวผม
นักเก็ตแต่ชอบกินนักเก็ตไม่ใช่เหรอ
จะเอานี่กันแล้ว นี่ผมต้องเราต้อง วัน
ซีซั่นนี้คุณไม่รอด
นี้ผมก็มากิน
สเต็ก
วันนี้โก้ขาดงมากินอาหารเดี๋ยว อาหาร
อาหารฝรั่ง
ฝรั่งหน่อยนะฮะ
อิตาเลียน
อยู่ที่
เจ็บคอไหม Italian food
อะไรนะคะคุณ
Italian food
เอา
สมัยอยู่ปารีสกับคุณหญิงแม่นี่ทานบ่อย จะเป็นพวกorange small fish
คือเราเทสามแก้วก็หมดแล้วนะ
คืออย่างวะว่าอย่างอะไรคือออรินเนี่ย
คือผมกินยาลดไข้เยอะจนผมแบบ ผมพูดไม่รู้เรื่องครับ
เป็นพวกยาลดน้ำมูกอะไรพวกนี้ไหม
พูดไม่รู้เรื่อง
มาแล้วเอาปุ๊บ
โอ้ ว่ามันยิงกัดดิก็ยีพูด
ลวกปากโพดกับโพดโพด
ว่าจะได้ช็อตลวกปากไงวันนี้
ผมแบ่งให้คุณนะผมไม่เขี่ยผมไม่อมช้อนนะ
อุ้ยคุณวิพัฒน์พงษ์ตื่นแล้ว เป็นไงครับ
เยี่ยมมาก
เอาว่ะผมก็จะลองดูเหมือนกันนะครับ ไอ้มันบดเนี่ยผมก็ไม่เคยกินนะ
ใช่เหมือนคือ
มีนี่ไหมอะไรนะ
มือ
มันก็
สั่งไหม
ผมอาจจะกินไม่เป็นนะมันรสชาติแปลกๆนะ มันก็เหมือนมันเลี่ยนๆหน่อย <laughs> เราอาจจะไม่เคยกินไง แต่ก็อร่อยฮะ สำหรับคนไม่เคยกินนะอันนี้คือ
อร่อยแบบไม่เลี่ยนอ่ะ
ครั้งแรกผมเลยนี่พี่มันบดเรียกว่า ก็อร่อยดีฮะ ไม่เคยกินเลยนี่
ทำให้เรามีพลัง ในการแบบหายใจต่อ
โอ้ คุณสุรบอล
บอกเลยว่าเหนื่อยมากครับวันนี้แล้วก็
ฉันชอบเวลาเธอกินน่ะมันดูยัดหาดี เวลาที่เธอกินแล้วมันรู้สึกว่าเหมือนเธอตายอดตายอยากมาจากไหนฮะ
คนหนัก
<laughs> โอ้โห ทีมงานคุณภาพต่ำ อืม อร่อยเฉย
นี่ไงปลาหมึกวัด
ยอด
โอ้นี่
เนื้อครับ
ขอบคุณครับที่ตักให้นะครับคุณ ISO กินแบบสดๆเมื่อมันก็ไม่ได้สดขึ้นมาเนาะมันก็สุกแล้วเนาะมันสุกแล้วครับ
งูแบบเยี่ยมเลย
ถึงกับสำลักเลยทีเดียว
อร่อยนะทำไปเล่นไปนะครับอร่อย
เหมือนไม่เคยพบเคยทอด
นี่ผมชอบหอยนะครับผม
มาเลย
<laughs> ผมเป็นคนชอบหอยมากหอยมันอร่อยนะ
เฮ้ยสวัสดีครับไฟโก้
เป็นหอยที่หอมหวานมาก สุรบอลจัดการให้นะครับผม อย่าลืมไปกดติดตามเพจที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม
ไม่มี
รักษาคนพิการตาบอดนะครับ
ไม่ใช่
เพจอะไรฮะ
สุวรรณผงชูรสแฟนเพจครับผม
เย่ไม่ใช่คนพิการ
YouTube ก็สุวรรณผงชูรสครับ
เย่โอเคอย่าลืมไปติดตามให้พี่ผมด้วยนะครับ อันนี้ไก่ฮะไก่
มีหนังไก่เลยนะ
ไม่ผมว่ามัน
แซ่บเลยแต่ผมชอบมากเลยคือเนี่ยสปาเกตตี้นะชอบมากเลยครับ ผมไม่เคยกินสปาเกตตี้ที่อร่อยเท่านี้มาก่อนในโลกใบนี้
อืม
เป็นไหนไวเต็มพิกัด
ไปร้านที่แล้วมึงก็พูดอย่างนี้
<laughs> นี่ทุกคนดู แต่ว่าอย่างนุ่มน่ำอ่ะ
ไม่รู้ได้ไหม
ลองดูเห็นนะ <laughs> โอ้ that's good นี่คือเนื้อไก่นะครับผม
<laughs>
เราเม็ดเต็มๆในน้ำก็ไม่มี
โอ้โหมี ดึงใส่ได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
อะไรเนี่ยดูดิ จะทำภาพสวยๆหน่อย ตัดทิ้งกันไม่เอา
คำ ตายแล้วช่องกูโดนแบนแท้บ่าย
หอมไม่เป็นไอ้นี่นะ ถึงกินอาหารฝรั่งนี้นี่โก้เก่งภาษาอังกฤษมากอย่างสีเหลือง ไอ้งานที่เราไปวันเนี้ย
Red พี่ yellow yellow สีเหลือง yellow
ไอ้ที่เราไปถ่ายปูนกันวันเนี้ย ผมว่าเอามาเก็บเดี๋ยวผมตัดข้างหลังเอามาใส่รถ
ผมเก่งภาษาอังกฤษพี่เพราะ
ไม่เล่นแล้ว
เอ้า
ช้า
เหรอ
ปลาช็อกเกอร์
นี่นะ ไม่โฟกัส
อืม
อันนี้เอาสักทีนี่
นี่ไก่หรือหมูผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
คืออะไร อ๋ออันนี้ปลา
แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
โอ
มิตรภาพครับ
้
ไม่ว่าเพื่อนจะอยู่ที่ไหนครับมิตรภาพเป็นคงเดิม
ดูพิเศษกกแดงอยู่นะ
โหขอบคุณครับ ปลาหมึกวงกลมครับ
ถูกแล้ว อันนี้อะไรวะ คิดได้ไงเนี่ย
ปลาหมึกวงกลมนะฮะ
แต่อีก
คุณรู้ไหมว่าผมเหนื่อยคุณสุรบอล
นู่นคนต้นคิดอยู่นู่น
ฮะคุณISO
คนไหนดู
นี่ผมตั้งขี้ตั้งนานนะ ผมเหนื่อยกับการขี้มาก
คุณ แล้วคุณก็จะขี้แบบนี้ไม่ได้
หอยจะอร่อยเกิน
ไม่บอกหอยหวาน
หอยหวานผมชอบหอยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ผมช่องพี่บอลช่องพี่เมย์ด้วยนะครับผมช่องสุรบอลผงชูรสแล้วก็ ISO Studio แล้วก็